ในช่วงที่ สาม เปิดสายหมอดูครับ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้มีโอกาสโทรศัพท์เข้ามาร่วมพูดคุยกับอาจารย์มดนะครับ เปิดไพ่ทาโร่สดๆ ในรายการที่นี่ TST5 อยู่ในขณะนี้นะครับ ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้า นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นี้ท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่เนี่ยวันนี้มีบุกเข้ามาถึงที่นี่ บอกว่าอยากจะให้อาจารย์ดูให้เลยฮะ
อ่าไม่เป็นไรฮะใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ
<laughs> แต่ว่าโทรให้ติดก็แล้วกันนะครับ เราบอกว่าต้องเปิดสดๆออกอากาศด้วย แต่บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามโทรให้ติดนะฮะเอาล่ะ
เชิญครับอ่ะ
ตอนนี้
ถ้ายังไม่มีสาย
มีเอส เอ็ม เอส ก่อนนะฮะมาดู เอส เอ็ม เอส ก่อนคุณผู้ชมรีบๆกดเลยครับกดให้ติดนะฮะคุณมานะนะครับเกิดวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่ครับบอกว่าจะต้องทำอย่างไรภรรยาถึงจะกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับอืม
อืม อ๋อแสดงว่าไปแล้วนะ
ก็ไปแล้วรอให้กลับมา
ไปแล้วรอให้กลับมา
<laughs> ทำยังไงดีครับอาจารย์มันอันนี้เป็นที่ปรึกษา
เจ็ดสิงหาศูนย์สี่นะ
ครอบครัวให้กับเขาด้วยนะ
อ่ะ
เรื่องความรักครอบครัว
อ่า ผมขอบอกอย่างนี้นะครับถ้าถ้าไปแล้วไปรับก็ไม่เป็นไรครับ
ยังไม่รับอาจารย์น่าจะกลับมาได้อยู่นะฮะ
นะครับอืมนะครับเพราะว่าอย่างนี้คือถ้าไปแล้วเนี่ยคุณทำใจไว้เลยนะฮะไพ่กลับหัวไม่เป็นไรครับอืม
ขอโทษนะ ไพ่กลับด้านไม่เป็นไรนะอาจารย์นะ
ผมก็อ่านในแนวไพ่กลับหัวก็คือว่าเออถ้าแฟนเราไปแล้วคุณก็นอนพนมมืออยู่เฉยๆนะ
อ้าว
ทำจิตใจให้สบายๆนะครับโอกาสจะกลับมาคงจะยังในช่วงนี้นะครับถามว่ามีไหมก็มีแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปกังวล คนเราบางทีแล้วต้องให้เวลาเขานะครับถามว่าในช่วงสั้นๆนี้ยังไม่มาหรอกครับ
คือ ทำใจเย็นๆรอไว้ก่อน
อืม ถูกต้องนะฮะ
อืมนะคุณมานะนะมีสายมาแล้วครับสวัสดีครับ
อ่ะ โทรศัพท์มาแล้วยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
ณัฐวรรณค่ะ
คุณณัฐวรรณจากจังหวัดอะไรครับ
ครับผม
สุโขทัยค่ะ
โอเค
สุโขทัยวันเดือนปีเกิดแล้วก็เรื่องที่อยากจะทราบครับ
วันที่สี่สิงหาสองห้าศูนย์สามวันพฤหัสค่ะ
อ่าละครับอ่ามาดูไพ่หน่อย
สี่สิงหานะฮะ
อาจารย์เป็นคนเลือกให้เลยนะครับ
วันพฤหัสด้วยนะ
เอ้ยวันพฤหัสดีได้ได้ดูหรือเปล่า
ยังดูไม่ทันค่ะ
ดูไม่ทัน
อาจารย์บอกวันพฤหัสดีมากเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยนะ
อืมแต่ของคุณเองเนี่ย เกิดสี่สิงหา
มาดูนะ อันนี้คือดวงส่วนตัว
นะฮะ อยู่ที่สุโขทัยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับช่วงนี้ถ้าเกิดว่าจะต้องมีการดูแลคนเฒ่าคนแก่มีไหมฮะมีไหมอืม
ไม่มีเสียเสียไปหมดแล้วค่ะ
ไม่มีใช่ไหม เสียไปหมดแล้วนะฮะเอาถ้างั้น
ค่ะ
จะก็จะกลายเป็นว่าตัวเราเป็นคนที่จะต้องหาคนดูแลละในช่วงนี้นะครับ
อืม ครับ
อืมจะเดินทางไปไหนไหมครับ มีเดินทางไหมครับ
ไม่ ไม่ไม่มีเกณฑ์นะคะอาจารย์
ครับอาจจะมีการเดินทางนะครับ
อืม
จะมีคนบางคนเข้ามาชักชวนคุณทำอะไรต่อไปอะไรบางอย่างเป็นเรื่องของการงานนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเข้ามาปรึกษาหารืออะไรต่อมีอะไรนะครับ ในช่วงนี้
ครับ
รู้สึกหงุดหงิดบ้างไหมครับ ในตอนนี้
อืม
อืม
หงุดหงิดค่ะอาจารย์เครียด
อืมเรื่อง
มีเรื่อง
ด้วยค่ะ
อะไรอ่ะ
หงุดหงิด
เรื่องอะไรฮะ
ก็เรื่องแบบเรื่องน้องเรื่องลูกอะค่ะ
ทั้งเรื่องน้องด้วยลูกด้วยนะครับ อืมเป็นเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า เอาละครับ ถ้าเกิดว่าเขามาให้คุณได้ต้องการความช่วยเหลืออะไรเท่าที่ทำได้ก็แล้วกันนะช่วยเท่าที่ทำได้นะครับ
ครับ อืมเอาเรื่องเขามา
อืมนะครับ
ค่ะ
คิดนะก็หนักใจนะ
นะฮะ ใช่ เอ่อ คืออย่างนี้ฮะถามว่าเอ่อเรื่องหงุดหงิดแล้วมันจะคลี่คลายไหม
ครับ
ในช่วงนี้ก็อาจจะยังนะครับ คุณก็ไหว้พระสวดมนต์นะครับ
ครับ
พยายามทำสมาธินะครับได้ทุกวันยิ่งดี
สวดสวดทุกวันค่ะอาจารย์
นั่นแหละครับ แต่ในช่วงนี้ก็ทำทุกวันครับ เพราะว่าเรื่องรบกวนจะมีเข้ามาตลอดสัปดาห์เลย ยันสิ้นเดือนต้นเดือนเลยนะ
มีเรื่องให้เครียดนะ
ค่ะ
อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
อ่า
อาจารย์คะมีโชคบ้างไหมคะ
มีครับ
อ่า
มีมีนะฮะ
มีโชคไหมวันพฤหัสบดีอาจารย์บอกแล้วว่ามีโชคนะฮะ
โชคมีครับ เพียงแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าคุณสมมุติว่าจะคุณจะซื้อลอตเตอรี่นั้นในช่วงที่อารมณ์ไม่ดีหรืออะไรอย่าไปนะ อย่าไปหาอย่าไปซื้อเอาเป็นช่วงที่มันสบายๆนะครับ
อืม ไม่ดี
รู้สึกว่าสบายอกสบายใจแล้วอยากจะซื้ออยากจะหานะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปรีบหรือว่าโอ๊ยไม่ทันการไม่ทันเวลานี้
ก็ไม่ดี
ข้ามไปเลยนะฮะ
อ่านะฮะขอให้โชคดีครับ
อ๋อ
มีโชคครับ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ โชคดีครับ
ดีครับวันพฤหัสนี่มีโชคมีลาภเดี๋ยวผมมี
ค่ะ
อืม
ข่าวแจ้งคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะในช่วงเวลานี้เนี่ยอาจารย์จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงใช่
ช่วงเวลาของการออกอากาศนิดนึงนะฮะโดยในวันพุธนะฮะก็คือในทุกๆสัปดาห์วันพุธเนี่ยในช่วงเวลานี้นะฮะ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีจะมีรายการพลังชีวิตกับอาจารย์สมศักดิ์เทพสมบุญนะครับตัวจริงเสียงจริงที่นี่ออกอากาศสองชั่วโมงเต็มนะฮะตั้งแต่สองทุ่มไปจนถึงสี่ทุ่มดังนั้นติดตามรับชมได้เลยนะครับเริ่มวันพุธที่สามกันยายนนี้นะครับเดือนหน้าในช่วงเวลานี้ก็จะมีรายการของอาจารย์สมศักดิ์เทพสมบุญมานะฮะส่วนอาจารย์มดนะครับก็จะย้ายขยับช่วงเวลาเริ่มต้นในวันที่เจ็ดกันยายนครับเป็นวันอาทิตย์ในช่วงเวลาสองทุ่มจนถึงสองทุ่มห้าสิบนาทีอาจารย์มดก็จะมาเปิดไพ่รวมไปถึงดูไพ่ทาโร่ให้กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมเพียงแต่ขยับช่วงเวลาเริ่มเจ็ดกันยายเจ็ดกันยายนนี้นะฮะอาจารย์ดังนั้นแล้วสามารถติดตามชมได้มีสายมาแล้วครับสวัสดีครับ
ถูกต้อง
ค่ะ
ครับผมคุณอะไรครับ
ครับผม
ชื่อน้ำค่ะ
คุณน้ำ
คุณน้ำจากจังหวัดไหนครับ
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการใกล้ๆนี้เองนะฮะวันเดือนปีเกิดครับ
ครับ
วันที่สิบกุมภาสองห้าสามห้าวันจันทร์ค่ะปีวอก
อยากจะทราบเรื่องอะไรครับ
อืม
การงานนะคะ
การงานนะฮะ
ค่ะ
สิบกุมภา
อ่ามาดูหน่อยฮะ
เอาละ
โอ้อาจารย์หยิบสามใบรุ่นเลย
สามใบติดมือ
สามใบติดมือมาเลย
อ่าอยากเปลี่ยนงานเหรอฮะ
ยังสมัครอยู่ค่ะแต่ยังยังไม่ได้เลยอะค่ะ
อืม อืม เคยทำอะไรมาก่อนเหรอครับช่วงนี้
ก็ทำโรงงานนะคะแต่ว่าเปลี่ยนนะคะ
อ๋อโรงงาน จะเปลี่ยนนะโอเคในเรื่องของงานตอนนี้ก็ร้อนรุ่มกุ้มใจนะเมื่อไหร่จะได้สักทีได้แน่ฮะเดือนหน้าก็ดีจะจะมีคนเรียกแล้วล่ะนะครับเพราะว่า
ครับ อะไรที่บอกว่าได้ล่ะอาจารย์
ไพ่ The World ความสำเร็จนะ
อ๋อ
นั่นแล้วก็สามถ้วยชูเห็นไหม
ครับครับใช่ใช่ใช่
อ่าเดือนหน้าคุณได้เลี้ยงฉลองกับงานใหม่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับอ
นะ
ขอให้สมัครไว้กี่ที่แล้วก็อาจจะมีสักที่หนึ่งเรียกคุณไปนะ
ครับ
ขอให้โชคดีครับ
ถ้าได้แล้วอย่าลืมมาบอกนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขยันเต็มที่นะ
ครับผมหน้าจอเลยครับวันจันทร์ที่
ขอบคุณครับ
ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ
ยี่สิบมีนาสองห้าหนึ่งห้า
ครับวันจันทร์นะฮะอยากจะเจอเนื้อคู่แล้วก็โชคลาภ
ดวงจันทร์เหมือนกัน คนนี้ใช่ไหม
คนนี้เลยอาจารย์ เอส เอ็ม เอส ที่ขึ้นหน้าจอเลยฮะสดๆเลย
อ่ะโอเคสิบห้ามีนา
อาจารย์เห็น
เนื้อคู่โชคลาภผมเห็นไพ่แล้ว
ไพ่ เดวิลขึ้นมา
คืออย่างนี้นะครับมีไพ่เทวดาเทน้ำการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การงานเนื้อคู่คนที่คบอยู่คุณอาจกำลังจะเจอนะบอกว่ากำลังจะเจอนะครับเพราะว่า อาจจะมีหลายๆคนที่ ที่มาเขาเรียกว่ามาทับทามสนใจตัวคุณอยู่แต่คุณเองก็ยังจะขอเวลาดูแล้วก็ขอเวลาเลือกอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับมีมีเวลาก็เลือกไปเพราะว่าไพ่สองคทาถือลูกโลกเนี่ยคุณก็มักจะมองการไกลคือไหนๆจะมีคู่แล้วขอให้ได้ดีที่สุดนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม เป็นคนที่เลือกเยอะว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นแหละนะฮะคุณจะมีโอกาสได้เดินทางไกลด้วยนะครับแถมไปเลย
<laughs> ครับผม อ่าอ่าครับมีสายจากคุณผู้ชมมาแล้วครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณอะไรครับ
เออแจ๋วค่ะอยู่จังหวัดตากค่ะ
คุณแจ๋วจังหวัดตากแม่แจ๋วสมชื่อไม่ต้องถามเลยนะ
คุณแจ้วตาก วันเดือนปีเกิด
ครับวันนี้ไปเกิดอะไรฮะ
จ้ะ เกิดวันที่สิบห้าเมษาค่ะศูนย์สามค่ะ
ครับอยากจะทราบเรื่อง
ก็เรื่อง งานแล้วก็เรื่องความรักอะยังไม่มีคู่เลย
โอ้โห
เอาละอ่ะ
อาอาจารย์ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นะฮะคุณแจ๋วจะแจ๋วไหมในช่วงนี้เรื่องงานนะครับ
ครับ โอ้
ค่ะ
อ่ะผมเห็นไพ่บางอย่างแล้ว
เปิดไพ่มาแล้วหนักใจแทนคุณแจ๋วมากเลยฮะ
คุณแจ๋วในช่วงนี้นะครับเรื่องงานเนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะครับมีอะไรก็ทำไปนะครับได้เงินอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
อาจจะมีโชคโดยซ้ำไปเน้นๆเรื่องโชคดีกว่าเรื่องคู่เอาไว้ก่อนครับดาบปักหลังนะอืม
<laughs> ปักหลังเต็มเลยคุณแจ๋วเห็นในภาพไหม
อะไรนะ โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเลย
เออดาบปักหลังเนี่ยเขาเรียกว่าเรื่องคู่
ครับ
นิ่งๆไว้ก่อนดีกว่านะฮะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับ
คนที่เข้ามาเดี๋ยวเขาจะหวังผลประโยชน์อย่างอื่นมากกว่า
จ้ะจ้ะจ้ะ
อืม
นะฮะลุยงานกับเงินเนี่ยได้แน่นอน
แล้ว แล้วมีโชคหรือเปล่าคะ
มีครับมีมีมี
จะถึงวันคุณคุณคุณแจ๋วนี่เกิดวันอะไรนะฮะ
สองตัวคุณแจ๋วนะ
วันศุกร์ค่ะ
เกิดวันศุกร์นะฮะ
วันศุกร์นะอืม
วันศุกร์พอใช้ได้ครับพอใช้ได้นะครับถือเหรียญเดียวก็เรียกว่าอย่าไปลงทุนเยอะนะครับ
พอใช้ได้ ครับ
อ๋อค่ะ
อืมอย่าลงทุนเยอะนะครับ แล้วถ้าจะให้ดีถ้าคนในครอบครัวคนในบ้านพี่น้องนะใครที่เกิดวันพฤหัสก็ไปพึ่งพาอาศัยเรื่องโชคเขา
ครับผม
ให้เขาซื้อให้อะไรประมาณนี้
อ๋อ
ครับ
อ๋อก็ก็โชคก็ถูกบ่อยค่ะถูกหวยบ่อย
นะฮะ อืม
อืม
เหรออ่าดีแล้ว
เห็นไหมจะต้องมีคนเข้ามาในชีวิตแต่เขาก็จะมาหลอกเงินนะคุณแจ๋ว
<laughs>
<laughs> เหรอคะจะได้รู้
เตือนไว้ครับใครที่เข้ามาก็เดี๋ยวจะ
อ่าเพราะว่ามีดาบปักหลังเต็มเลยอ่ะเมื่อกี้
มาคุย มาคุยเรื่องเงินเงินทองทองทำให้เรา
เหรอคะ
ครับ
เสียใจอ่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวจะ
นะฮะ
อ๋อจ้ะ
หมดตัวนะฮะ
อืม
ขอให้โชคดีครับคุณแจ๋ว
ค่ะค่ะจ้ะจ้ะขอบคุณ
เชิญ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์จ้ะ
ครับ
ก็เป็นแนวทางจะได้ระมัดระวังตัวนะอาจารย์นะ
อ่ะวันต่อไป
มาเลยครับมีสาย
จะจะสายหรือว่า เอสเอ็ม
เอามาดูเอส
เอส
เอ็ม เอส ต่อนะครับ เอส เอ็ม เอส ตอนนี้เอาขึ้นหน้าจอเลยฮะอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับ
สิบเอ็ดกคเอ๊ะต่อไปหรือยัง
ครับ
เมื่อสักครู่เหมือนคุ้นๆว่าผ่านไปแล้วนะสิบเอ็ดกคไม่เป็นไรดูอีกทีหนึ่ง
สิบเอ็ดกรกฎาคม อ่าดูอีกรอบเนี่ยฮะน่าจะยังนะอาจารย์นะ
สิบเอ็ดกค อืมผมจดไปแล้วเนี่ยผมตอบไปแล้ว
อ่ะอาจารย์
อ่ะไม่เป็นไรมีก็มาอีกนะครับสิบเอ็ดกคนะครับในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผิดหวังอะไรมานะครับความโชคดีจะมาเยือนนะครับในเรื่องของ ในเรื่องของการเงินนะครับมีไพ่สามเหรียญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความรักอาจจะไม่ดีแต่ได้ดีในเรื่องงานอะไรประมาณนี้
ครับ ครับผม อ่าละครับมีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยสวัสดีครับ
อืม เชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณอะไรครับ
ออดครับ
คุณออดโอเค
คุณออดคุณออด จากจังหวัดอะไรครับ
ครับ พระนครศรีอยุธยาครับ
อยู่อยุธยานะวันเดือนปีเกิดครับเรื่องอยากจะทราบ
อืม
วันเสาร์ วันเสาร์ยี่สิบเก้ากันยาปีขาน
อืม
สองห้าศูนย์ห้าครับ
สองห้าศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าปีขานคุณออดอยากทราบเรื่อง
ครับ การงานครับตอนนี้เหมางานอยู่ครับ
โอเครอสักครู่รอสักครู่รอสักครู่
เหมางาน ผมพอจะเห็นไพ่แล้ว ยิ้มเลยผมเห็นผมเห็นไพ่แล้วผมยิ้มเลยนะ นี่ผมก็ไม่ใช่ ไม่ใช่คนเปิดไพ่หรอกแต่ผมเห็นไพ่ก็น่าจะดีอ่ะ
คุณออดครับ
ครับ
คุณออดเซ็นสัญญาอย่างงานล่าสุด
ยังเลยครับคือผมจะอยากอยากจะรู้ว่างานใหม่เนี่ยจะได้จะมีงานใหม่เข้ามาไหมงานใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
รออยู่เหรอ
แน่ดูไพ่ฮะ
นี่มีคุณออดรับเหมาอะไรครับ
พวกก่อสร้างครับ
ก่อสร้าง turnkey ไปหมดทุกอย่างนะ
อืม
ครับ
อืมคุณจะมีงานเข้ามามีไพ่ The Sun นะครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มต้นใหม่โอ้ยเงินด้วย
อ่า
เขาเรียกว่าคู่สัญญาคุณออดจะเป็นสุภาพสตรีผู้หญิงมีอายุพอสมควร
ครับ ครับ
นะครับ คุณจะได้รับการว่าจ้าง
ครับ
ทั้งหมดเลยแหละอืมนะฮะ
ครับ
ครับ
ตรงๆเลยจากเจ้าของบ้านเลยนะครับ
ครับ
จากจากผู้หญิงอ่า
โอ้ ครับ
ทำนายกันอย่างนี้เลยนะ
อืม
แล้วก็งานที่คุณได้ก็
ครับ
ทั้งโครงสร้างทั้ง interior ทั้งภายในทุกอย่างอ่าคุณ
ครับ
อ๋อ
อ่าคุณก็จัดแจงให้ดีกันแล้วกัน
ไพ่ออกมาดีทีเดียว
นะครับไพ่มันออกมาดีอ่ะนะฮะ
ครับแล้วเป็นไงเรื่องโชคลาภมีไหมครับ
ครับ อ่ะ <laughs> อยากทราบ
อ่าโชคลาภติดไปนวมเล็กน้อยพอมีครับผมนะฮะ
น่าติดปลายนวม
ปีนี้หลุดหนี้ไหมเนี่ยอาจารย์
อะไรนะ
ปีนี้จะหลุดหนี้ไหมหนี้เยอะ
อ่ะ
นี่เท่าไหร่ล่ะ
มีหนี้เท่าไหร่เยอะไหมฮะ
เป็นหนี้ประมาณสองล้านกว่าบาท
โอ้
อ๋องานใหม่คุณก็ใกล้เคียงสองล้านนะเอาเคียงปลดได้นิดหน่อยนะ
นี่เอาเอาลองดูลองดูขอให้โชคดีนะครับ
เออนะฮะ
ครับขอบคุณ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
มากเลย อยากถ้าถามเรื่องอื่นอีกหน่อยได้ไหมอาจารย์
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ามาฮะ
แถมไป
คือตอนเนี้ยแฟนผมเนี่ยมันไม่สบาย ปวดเมื่อยตลอดเลยนอนไม่ได้เลยปวดตัว
อืมอืมอืม คงจะ
มันเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องอะไรไหม
อ่าไม่น่าเกี่ยวตัวคุณออดยังไงก็ดูแล take care หน่อยแล้วกัน
ครับ
นะครับแฟนไม่ยอมไปหาหมอหรือไง
อืมก็ไปหาแล้วสิปาเขาว่า
อืม
ทีแรกจะจะผ่าเขาว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วบางคนว่าผ่าแล้วมันอันตรายเขาเลยไม่ผ่า
อืม อืม
อืม
อืม ก็ต้องติดตามและดูแลแก้ไขแต่ว่าดวงของคุณออดอ่ะก็ถือว่าเป็นคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูแฟนดีนะ
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่น่าเป็นห่วงครับ
ดูแลเขาอย่างดี
เอาให้หลุดหนี้ปีนี้ก็ดีใจแล้วอาจารย์
คุณจะ
อืมอ่าขอบคุณมาก
เอาละสร้างบ้านหลังนึงก็เกือบสองล้านแล้วนะ
อ่าขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอให้โชคดี
โอเค
เลยครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
ครับผมโชคดีครับ
สวัสดีครับมีสายเพิ่มอีกไหมฮะ อ้าว มีอีกหนึ่งสายครับอาจารย์ สวัสดีครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
คุณวาลินครับ
คุณวรินทร์จากจังหวัดไหนฮะ
ครับผม
สระบุรีครับ
สระบุรี วันเดือนปีเกิดครับ แล้วก็เรื่องอยากจะทราบ
ไปยี่สิบมกราศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ดอืม
เรื่องที่อยากจะทราบ
จะถามอะไรครับ
ถามเรื่องโชคลาภแล้วก็การงานนะครับ
อ่า
ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อทำธุรกิจส่วนตัวครับ
ธุรกิจส่วนตัวนะ
อ๋อโอเคนะ เรื่องของธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้จะต่างกับ ต่างกันเยอะนิดนึงว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายรอเข้าหาเลยนะเข้าหาลูกค้า
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นลูกค้าจะเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยคุณดูดีๆแล้วกันนะครับบางคนเขาไม่มีกำลังซื้อหรืออะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องไป
ครับ
ครับ
คุยให้เสียเวลานะฮะ
ครับ ครับ
ไพ่สองถ้วยคุณจะมีโอกาสได้เขาเรียกว่าได้ลูกค้าได้คู่ค้าได้คนที่มาตกลงเจรจาเรื่องงานนะ
ครับ
ก็ถือว่าก็ถือว่าจะได้อยู่นะครับแต่
ครับ
ครับ
ว่าไพ่ที่มีดาบเยอะๆเนี่ยเป็นช่วงที่มีอุปสรรคและต้อง
ครับ
ทำบุญเยอะๆหน่อยนะครับ
ครับ
ครับครับ
ทำบุญแบบไหนเคยใส่บาตรเช้าๆไหมครับ
อ๋อก็นานๆทีนึงครับแต่ว่าแฟนใส่ประจำครับ
นานๆที
ตัวตัวคุณเองพยายามทำหน่อยละกันนะฮะ
ครับ
ครับ
ใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็มากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะฮะ
มีไพ่นอนพนมมือด้วยอย่างนี้ก็เป็นยังไง
น่าจะดี นะครับ
ครับครับและ
อาจารย์
อืม
โชคลาภเหรอครับ
โชคลาภอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเสี่ยงอะไรเลยนะครับ
น่าจะยังไม่เหมาะนะ
ก็
ครับอาจารย์ครับขอถามเรื่องจะขายที่ได้ไหมครับเร็วๆนี้ครับ
ขายที่
ขายที่ที่ที่ไหนครับ
ครับ ที่ข้างบ้านนะครับ
ข้างๆบ้าน
สระบุรีนี่ใช่ไหมครับ
ครับสระบุรีเนี่ยครับ
อ่าฮะอาจารย์อาจารย์เปิดใหม่ละ
อ๋อ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนิดนึงคุณเกิดวันอะไรนะ
เปิดเลยฮะ
ครับ
เสาร์หรือเปล่าฮะ
วันจันทร์ครับ
อ๋อวันจันทร์นะฮะ
วันจันทร์
ครับ
ไพ่ใบเดิมมาอีกแล้ว
ไพ่ ไม่น่าเชื่อว่าจะออกใบนี้
เรื่องที่ดินนะเอาเป็นว่า ให้คนอื่นช่วยด้วยนะครับ ถ้าถ้าถ้าจำเป็นต้องมีนายหน้าก็ควรจะเรียกใช้กันบ้างนะ
อ๋อ
ครับ
อืมเพราะว่าคุณจะต้องเป็นช่วงที่จะต้อง เขาเรียกว่าได้มาต้องเผื่อแผ่ต้องอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าไปลุยคน
ครับ
ครับ
เดียวครับลุยคนเดียวแล้วก็อุปสรรคเยอะ
อืม
ครับครับ
นะฮะ
ครับ
คุณเป็นช่วงที่จะต้องเผื่อแผ่คนอื่นแล้วก็ทำบุญบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ครับสุขภาพดีนะครับอาจารย์
นะฮะ
ครับผม
สุขภาพก็ดูแลตัวเองหน่อยครับอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เจ็บปวดในช่วงนี้
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
เอาละครับ ขอให้ขายที่ได้ขอให้โชคดีครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบอร์โทรของอาจารย์สุทธิพัฒน์สุเมรบุตรนะครับ ท่านที่ เอ่ออยากจะสอบถามในรายการแล้วไม่ทันจริงๆนะฮะ
ครับ
สามารถจดโทรศัพท์เอาไว้แล้วก็โทรไปถาม แต่ว่าต้องหลังออกอากาศเสร็จแล้วนะครับ มีสายมาอีกครับอาจารย์เยอะมากเลย สวัสดีครับ
มีเวลาใช่ไหมอ่ะตอบครับ
ยังพอมีเวลานิดหน่อย สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ่า มาแล้วครับ คุณอะไรครับ
จ้า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอะไรครับ
อมพรค่ะ
คุณอำพร
คุณน้ำพร
อยู่ที่จังหวัดไหนครับ
โคราชค่ะ
อยู่ที่โคราชนะฮะ
ครับ
วันเดือนปีเกิดเรื่องที่อยากจะรู้อะไรฮะ อยากทราบเรื่องอะไร
อ๋อเกิดวันที่สองกุมภาค่ะสองห้าศูนย์สี่วันพฤหัสค่ะ
ครับผมอยากจะทราบเรื่อง
พฤหัสด้วย
เอ่อว่าจะมีโชคไหมจะปือจะขายที่เป็นในหน้าจะสำเร็จไหม้
อ่า โอ
คะ
อ้อเป็นในหน้าเป็นในหน้าเป็นในหน้านะฮะ
รายการเรามีแต่คนรวยๆนะเนี่ย ขายที่ขายทางกันเยอะ
เอาไปเลย
<laughs> ครับ
อ่ะใบนี้อีกใบหนึ่ง
โอ้โห ฟังอาจารย์หน่อยนะฮะ
คืออย่างนี้นะครับคุณคุณอำพรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จะขายที่วิ่งเต้นอะไรตอนนี้นะครับ คุณต้องคนเดียวลุยไม่ได้นะครับคุณต้องมีทีมมีเพื่อนมีพวกนะนะฮะแล้วก็สักสองสามคนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
โอกาสมีครับเพราะว่าไพ่ไพ่ The World คุณขึ้นมา
อืม
แต่ว่า ในเรื่องของราคาหรือการถกเถียงหรือความไม่ลงตัว หลายๆเรื่องอะนะฮะมันจะตกลงกันไม่ได้ใจเย็นนะครับอย่าใจร้อน
ครับ ไพ่กลับหัวนี่ก็คือเหมือนจะหนักใจหน่อยแล้วครับ
นะฮะ มีเรื่องปวดหัวในช่วงนี้นะครับเรื่องเรื่องคนเนี่ยแหละนะครับ
อืม
อืมเรื่อง
ถามว่ามีโอกาสขายได้ไม่ได้นะครับทำมานานยังครับอาชีพนี้
ก็ เพิ่งจะเริ่มทำค่ะ
เพิ่งเริ่มนะอ๋อถ้าเพิ่งเริ่ม
ค่ะแต่ว่าโครงการมันเยอะนะคะโครงการมันแบบว่า
อืม ครับ
เอาเอาหลัก
เงินเยอะ
อย่าหลักเงินอย่าจำนวนมากเป็นหลายๆล้านแล้วกัน
คือต่อรองได้
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ
ก็
ครับผม
ฮะ
อันนี้ทีมค่ะทีมใหญ่
อืม
เอาทีมใหญ่เลยใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
พยายามมีซีปึกๆคุยกันได้สักสักสองสามคนครับ
ครับผม
นะฮะ
ค่ะ
อ่าฮะขอให้โชคดีครับ
อ่าแล้วจะสำเร็จครับ
ขอให้โชคดีครับ
ค่ะ
เอาละ
เอาละครับ อาจารย์วันนี้ได้หลายสายอยู่เหมือนกัน เอส เอ็ม เอส ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
เพราะเนี่ยท่านที่ติดตามรับชมอาจารย์ในช่วงเวลานี้อาจารย์จะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์นะครับ แจ้งท่านผู้ชมก่อนนะฮะวันอาทิตย์จะเริ่มวันที่
ครับ
เจ็ด กันยายนนี้เวลาเดิมนะฮะ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที ส่วนในสัปดาห์หน้าวันพุธนี้เนี่ยนะฮะ ก็คือวันที่ สาม กันยายนนะฮะ ก็จะมีรายการใหม่ของอาจารย์สมศักดิ์เทพสมบุญออกอากาศสดๆที่นี่ TST5 นะครับ ดังนั้นติดตามรอชม สอง ชั่วโมงเต็มที่นี่ และวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มดมากๆนะครับ ที่เข้ามาเปิดไพ่ในรายการ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ